คลิปนี้ต้าจะมาแชร์การเดินทางนะคะ จากสนามบิน Kansai International Airport เข้าเมืองกันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนแรกอะเตรียมใจมานั่งรถไฟยาวๆเลยนะคะ แต่ว่าพอถึงแล้วนะ เราเดินไปที่ Information นะคะ เขาบอกว่ามีลีมูซีนด้วยนะคะ เดินทางสะดวกมากและที่สำคัญราคาดีนะคะ ประมาณ 1,800 เยนนะ ก็สามารถเดินทางเข้าตัวเมืองได้เลย แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่ารอบเขามีจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นพอถึงที่สนามบินแล้วนะคะ ให้ลองเดินไปถามที่ Information ก่อนค่ะว่ารอบถัดไปเนี่ยจะเป็นรอบไหนนะ พอเป็นลิมูซีนนะคะเขาก็จะมา drop เราที่โรงแรมนิโกะนะคะ ถ้าเกิดใครพักที่โรงแรมนิโกะคือสะดวกมากนะ แต่ว่าตัวต้านะคะพักโรงแรมใกล้เคียงนะคะ เพราะฉะนั้นเดินไปประมาณ 7 นาทีก็ถึงแล้วอะพอมาถึงเร็วนะคะ เราก็เลยมีเวลาเดินเที่ยวแถวนั้นนะคะ เพราะร้านยังเปิดอยู่นะ วันนี้เลยจะพาทุกคนมาทานที่ร้านชินเทโนะนะคะ ร้านนี้นะคะ อยู่ใกล้กับตัวราเมงชื่อดังนะคะ ที่เป็นรูปน้องมังกรร้องไห้นะคะ ทุกคนแต่ว่าร้านนี้คือดีมากจริง ๆ แล้วอะจะกินร้านนั้นนะ แต่ว่าคิวคือยาวเวอร์นะคะ เราก็เลยมาลองร้านข้างๆก็ได้นะคะ บอกเลยว่า portion เขาใหญ่มากทุกคนถ้าเกิดมา 2 คนนะเรามาแชร์กันได้นะคะ หรือว่าอีกคนหนึ่งก็คือสั่งเป็นราเมง1ถ้วยนะคะ แล้วก็สั่งเป็นข้าวผัดข้าวผัดคือเขาดีมากๆทุกคน และอย่าลืมสั่งเกี๊ยวซ่านะคะ แล้วก็ตัวไก่เทริยากิทอดนะคะ คือดีมากๆ โดยแถวนี้นะคะ ก็คือใกล้กับป้ายกุริโกะนะ พวกต้าก็คือแวะถ่ายรูปกันแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็มาเติมพลังกันนะคะ แล้วก็เดินเที่ยวแถวนั้นเลยค่ะ ซึ่งหลากหลายร้านนะคะเขาก็จะเปิด 24 ชั่วโมงนะ หรือว่าถ้าเกิดไม่มีร้าน 24 ชั่วโมงนะ ก็คือตอนนั้นอะเวลาประมาณ2ทุ่ม3ทุ่มประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นร้านก็คือเปิดเยอะมาก และก็นั่งโซยกันไปเลยค่ะ พวกต้าสั่งกันคนละถ้วยนะทุกคนคือแบบกินกันแบบจุกสุดๆเลย ราคาร้านนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะทั่วไปค่ะ เซตหนึ่งก็ประมาณ 1,300 ถึง 1,400 เยนประมาณนี้นะคะ รวม main course แล้วก็รวมน้ำแล้วถือว่าคุ้มมาก หลังจากนั้นพวกเราก็ไปเล่นตู้คีบนะคะทุกคนดูจากภาพก็รู้เลยว่าชนะไหมนะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ